มันมีพลัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับพวกเรา
เตลเวทเมียงเจียงไฮ้
เอลแวดเมียงเจียงไฮ
ผมโชคนะครับ
ผมนายนะครับและตอนนี้นะครับพวกเราอยู่ที่
วัด
วัดร่องขุ่น
วัดร่องขุ่น ออกแบบและก่อสร้างโดยอาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ จิตรกรชื่อดังของไทย ก่อสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เพื่อสร้างเป็นพุทธศิลป์ของแผ่นดิน ถวายเป็นพุทธบูชา ทั้งนี้ก็เพื่อถวายต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า วัดร่องขุ่นตั้งอยู่ที่ตำบลป่าอ้อดอนชัย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ความงดงามของวัดร่องขุ่นแห่งนี้อยู่ที่โบสถ์นั่นเองค่ะ โดยอาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ อยากจะเนรมิตวัดให้เหมือนเมืองสวรรค์ เป็นวิมานบนดินที่มนุษย์สามารถสัมผัสได้ ในส่วนของแรงบันดาลใจในการสร้างวัดแห่งนี้ ก็มีอยู่สามประการด้วยกัน คือเพื่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ และยังมีหอพระพิฆเนศ อาจารย์เฉลิมชัยเปิดเบื้องลึกสร้างหอพระพิฆเนศหลังพบปาฏิหาริย์หายป่วยจากกระดูกทับเส้นด้วยตัวเอง โดยระบุเกี่ยวข้องกับอิทธิปาฏิหาริย์ที่อาจารย์เฉลิมชัยเคยประสบด้วยตัวเองเมื่อครั้งที่เจ็บป่วยด้วยโรคกระดูกทับเส้นประสาท ทำให้ปวดทรมานทางซีกขวาของร่างกาย จนวาดรูปไม่ได้นาน สองถึงสาม เดือน แต่เมื่อได้นั่งสมาธิและอธิษฐานจิตถึงองค์พระพิฆเนศ ซึ่งถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งศิลปวิทยาการ ปรากฏว่าอาการเจ็บป่วยก็หายไป ทำให้อาจารย์เฉลิมชัยได้วาดและสร้างอุทยานพระพิฆเนศอย่างงดงามนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ ผมเฉลิมชัย สวัสดีครับ อาจารย์เฉลิมชัย อาจารย์เฉลิมชัยคิดยังไงกับวัดนี้ครับ มันสวยงามไหมครับ มันมีพลัง